วันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2461 ทูล สมเด็จกรมพระนริศ หม่อมฉันลงมากรุงเทพวันที่ 22 นี้ ได้รับลายพระหัตถ์ แต่เปนลายพระหัตถฉบับที่ 2 ซึ่งตรัสว่าจะเสด็จขึ้นไปบางปะอินวันที่ 26 ประทับอยู่สัก 3-4 วันตามสบาย พระดำริห์อย่างไร ที่ตรัสมาในท้ายพระหัตถฉบับแรกยังทราบไม่ได้ นอกจากความสันนิษฐาน แต่ข้อสำคัญมีที่จะต้องรีบทูลถามนั้นมีข้อเดียว แต่จะประทับที่บ้านกรมพระอนุพงษ ฯ ตามเคย หรือจะมาประทับที่บ้านแป้งที่บ้านหม่อมฉันอยู่ ถ้าหากว่าจะเสด็จมาประทับที่บ้านแป้ง ที่แพจะจัดถวายได้หลังหนึ่ง แลจะเอาเรือมาดปิ๊กนิ๊กมาจอดไว้ด้วยอีกลำหนึ่ง จะประธมในแพหรือในเรือเลือกได้ตามพระทัย แต่ถ้าจะประทับที่บ้านกรมอนุพงษ ฯ ก็จะได้ไม่จัด ขอทราบข้อนี้มากับผู้ถือจดหมายนี้ก่อน เวลาประทับอยู่ที่โน่น หม่อมฉันมีเรือยนต์สำหรับถวายให้ประพาศจะได้ชั่ววันหรือค้างคืนในเรือนั้นก็ได้ หม่อมฉันไปเที่ยว เคยเอาลูกไปด้วยถึง 4 คน จนเมืองสิงห์แลเมืองลพบุรี วันที่ 26 นั้น หม่อมฉันนัดกับเขาไว้ว่าจะไปอรัญญิก แต่คงจะกลับมาในเวลาบ่ายเย็นวันนั้นเอง ไม่ขัดข้องอันใดแก่ที่ท่านจะเสด็จ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ดำรงราชานุภาพ